เรากู้บ้าน สมมุติว่าบ้านหลังนี้ราคา 2 ล้านบาทภัยอันนี้ธนาคารสีส้มนะจ๊ะธอสนะคะ มีค่าอัคคีภัยประมาณเอากลมๆนะคะ 3,000 บาท นะคะ แสดงว่ายอดอนุมัตินะ มันจะไปอยู่ที่ราคาเป็น 2 ล้านลบกับ 3,000 นะคะ จะอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 1,997,000 ถูกไหมคะ แต่ว่ามันจะมีประกัน สมมุติว่าน้องเอาประกันอีกประมาณ 50,000 บาท ประกันวงเงินสินเชื่อนะคะ ไม่ใช่ประกันชีวิตนะคะ อีกประมาณ 50,000 บาท คำถามคือ ไอยอดเนี้ย 50,000 บาทตรงนี้นะคะ จะเข้ากระเป๋าน้องไหมไม่นะคะน้อง ตัวนี้เนี่ยเราจ่ายให้กับบริษัทประกันนะคะ ไม่ได้เข้ากระเป๋าเรานะ ซึ่งเราก็จะต้องทยอยผ่อนค่ะ ทีละเดือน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 เหมือนสินเชื่อบ้าน มันจะมี 2 วงเงินนะคะน้อง วงเงินที่ 1 คือวงเงินบ้าน วงเงินที่ 2 คือประกันนะคะ ซึ่งประกันตัวนี้เนี่ยเราจะไม่ได้รับเงินนะจ๊ะ ค่าโอนนะคะ เราจะไปคิดที่ยอด 2 ล้านนะคะ ค่าโอนนะคะน้อง นะจ๊ะ ค่าโอนจะไปคิดที่ยอด 2 ล้านนะคะ ส่วนค่าจดจำนอง กรณีที่เรากู้สินเชื่อบ้านกับธนาคาร แต่ถ้าเราซื้อสดไม่มีค่าจำนองนะคะ ถ้าเป็นค่าจดจำนองเนี่ยเขาจะเอายอดที่ 1 กับยอดที่ 2 มาบวกกัน ก็จะเป็น 2,047,000 บาทนะคะ ซึ่งณปีนี้ในราคานี้นะคะจะคิดยอดจดจำนองอยู่ที่ 0.01% ก็อยู่ที่ประมาณ 205 บาทนะคะ นี่ค่าจดจำนองนะคะ นี่ค่าโอนนะคะ ฟังก์ชันมันไม่เหมือนกันนะคะ นะ เอาถ้าสมมติว่าใครเข้าใจคลิปนี้เนี่ยสามารถนำตัวเลขของตัวเองนะคะ ไปปรับใช้ได้เลยนะจ๊ะ